สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับ ทอตะวันฟาร์มนะครับ กับรายการเกษตร Organic 100% นะครับ วันนี้บรรยากาศเย็นๆนะครับ ทุ่งข้าว จะเห็นตอซังข้าวนะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับ การปลูก พืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทนแล้งได้ดีมากนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ ฟักทองครับ ฟักทองสวยๆครับ พันธุ์ คางคกนะครับ ผิวมันก็จะเหมือนพันเหมือนคางคก ก็เลยเรียกว่าพันธุ์คางคกนะครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการปลูก ฟักทองแบบที่ไม่ยกแปลง นะครับ ไม่ยกแปลง ปลูกกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ปลูกหลังนาให้เห็นกันจะๆชัดๆไปเลย ว่ามันเป็นยังไงครับ เกิดดีครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู นะครับ พื้นที่ทั้งหมด ตอนนี้นะครับก็ประมาณ1ไร่กว่า เราจะใช้เมล็ดพันธุ์1กระปุกครับ กระปุกละ600 บาท ปลูกได้ประมาณ300หลุม ดูครับการเกิดของเขาครับ นี่ครับ ไม่ได้รดน้ำครับ หลังจาก เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปลูกตามร่องของ รถเกี่ยวครับ อย่างนี้เลยนะครับ เริ่มปลูกเมื่อ วันที่1มกราคมนะครับ วันดีวันปีใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูหลุมอื่นๆนะครับ ว่าเกิดเป็นยังไงนะครับ นี่ครับใช้เสียม ใช้จอบนะครับ ขุด นิดเดียว นะครับ แล้วก็หยอดหลุมละ2เมล็ดนะครับ เท่านั้นเองเกิดขึ้นดีมากครับ เป็นการปลูก ที่ประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็ หวังผลว่าน่าจะได้กำไรดี นะครับ อันนี้อายุ15วันครับ เกิดมาก็ มี4ใบแล้วครับ สวยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพามา ดูกันว่าต่อไปนะครับ เขาจะ สวยงาม ขนาดไหนที่ จะเป็น แบบอย่างเป็นต้นแบบให้กับ เกษตรกรท่านอื่นๆนะครับได้ชมกัน นะครับหรือเปล่า ข้อดีของมันก็ ประหยัดนะครับ ประหยัดต้นทุน แน่นอนเลยนะครับนี่แค่ ใช้ไปแค่600 บาทนะครับแค่ค่า เมล็ดพันธุ์เท่านั้นครับค่าแรงไม่ได้คิดครับเพราะทำเอง นะครับ เต็มพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็จะทำให้ต้น ฟักทองนั้นแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่าหลังจาก เกี่ยวข้าวทำนาแล้วนะครับ ภายในดินนะครับเขาก็จะอุ้มน้ำนะครับมีความชื้นอยู่ พอสมควรนะครับแล้วก็ฟักทองก็จะเป็นพืชที่ ทนแล้งได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเป็นพืชหลังนาที่ แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมปลูกนะครับไว้บริโภคนะครับ หรือไว้เพื่อ ขายก็ดี นะครับ แต่ว่าทีนี้นะครับปัญหาของมันจะอยู่ที่ว่า ศัตรูพืชเราจะควบคุมกันอย่างไร นะครับ นี่คือ ปัญหาที่เราจะมาคิดกันนะครับวันนี้ก็เลย จะมานำเสนอว่า ทำไมเราถึงไม่ ปั่น ไม่ไถไม่ยกล่องปลูกกันดีๆ นะครับเพราะว่า แมลงนะครับจะมากิน ยอดใบอ่อนนะครับหรือ มากินต้น ของเรานะครับเราก็เลย เลือกที่จะ ไม่ปั่นไม่ไถเพื่อที่จะให้มีหญ้านะครับ มีวัชพืชมีฟางนะครับให้แมลงได้มา กินนะครับที่ไม่ใช่ให้เขาต้องมากินแค่ ยอดของฟักทองเราเพียงอย่างเดียว นะครับก็จะทำให้ ฟักทองเรานะครับ สามารถรอด จากแมลงศัตรูพืชไปได้นะครับ ลงทุนเพียง600ครับ ลงทุนเพียง600นะครับเกิดดีมากครับเกิดงามมากเลย ปลูกในร่องรถไถแบบนี้ครับ ก็เกิดดีนะครับเห็นไหมครับ เกิดดีกับทุกหลุมเลยครับน่าจะ 90% ได้เลยนะครับอัตราการงอกของเขานะครับเพราะว่า เมล็ดพันธุ์ของยี่ห้อนี้นะครับ ก็ ดีพอสมควรเลยครับ ขนาดไม่ได้รดน้ำครับ อายุแค่เพียง15วันนะครับ บางหลุมก็มี3ใบนะครับบางหลุมก็มี4ใบแล้วนะครับ15วัน สวยขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่า ถึงอายุที่เขาสามารถ ออกดอกออกผลได้นะครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับล่องรถไถกันอย่างนี้ครับไม่ได้ รดน้ำเลยนะครับไม่ได้รดน้ำนะครับ ปลูกลงไปกัน ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งนู้นครับว่ามีแตงโมด้วยนะครับ เดินกันใน ร่องรถเกี่ยวข้าวกันอย่างนี้เลยครับ เกิด เกือบทุกหลุมนะครับ นี่บ่ครับแตงโมครับ ต้นเดียวนี่บ่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแตงโมครับ ก็จะ ปลูกแบบ นี้ครับแบบ Organic เลย 100% แน่นอน ไม่ใส่ปุ๋ย ดูครับเบิ้งครับแตงโม อายุ15 วันเหมือนกันครับ ก็งอกดีครับ แรงๆแบบนี้ครับไม่โดนน้ำแมลงก็ไม่มากินใบเขา นะครับเนื่องจากเรามี หญ้ามีอะไรนะครับดึงดูดความสนใจของแมลงเข้าไป เขาก็ไม่มาสนใจกับ ต้นอ่อนนะครับของ เมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกลงไปครับ โอ้เกิดดีครับ แต่สักพักหนึ่งนะครับเราก็ต้องมา แต่งยอดใช่ไหมครับ แต่งยอดแต่งเครือ เขานะครับ
คนยาง
ดูครับ นี่ครับโอ้โหสวยครับ อันนี้เป็น ผักอะไรนะครับ
เป็นขม
ผักแก่นขมนะครับ ชื่อภาษาอีสานบ้านเรานะครับผักแก่นขม เอาไปกินครับ
ปนกับน้ำพริก
กับป่นนะครับกับป่นกับเจียว หากินตาม หัวไร่ปลายนาอย่างนี้นะครับ บ้านเรา สดชื่น มีของกินนะครับ
หลายซ้ำ นี่แหละพืชชนิดขมๆนี่แหละแมลงบ่ค่อยมา
ก็มีพืชแบบขมๆนะครับ ก็เลยทำให้ แมลงเขาไม่ลงมากินนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับเป็นประโยชน์ ของการปลูก นี่ครับฟักทองแล้วก็แตงโมแบบ ใหม่ก็ว่าได้นะครับ แบบใหม่คือแบบโบราณ
เป็นนวัตกรรมใหม่
<laughs> เป็นนวัตกรรมใหม่ครับเป็นวิธีการแบบ
แบบ
ใหม่ๆเลยนะครับ ปลูกแบบ โสทิ้งนะครับ โสทิ้งก็ว่าได้นะครับ600 บาทในพื้นที่1 ไร่กว่าๆครับ ประมาณ300 หลุม แค่คิดก็สนุกแล้วครับพี่น้องว่า600 บาทเนี่ยจะได้ทุนคืนไหมนะครับ แต่คิดว่า ฟักทองเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับได้คืนแน่ๆครับ ใครที่มีที่นะครับและไม่มีเวลา ก็ น่าสนใจนะครับน่าจะไปลอง ทำตามดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดต ให้ดูระยะ1 เดือน2 เดือนแล้วก็3 เดือนให้ดูครับ ว่าเขาจะ รอดไปถึงตรงนั้นไหมนะครับ ไปนะครับ มันก็จะไป ได้ผลผลิตนะครับตอนประมาณเดือนเมษายนนะครับซึ่งเป็นหน้าแล้ง นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ราคานะครับสินค้าทางการเกษตร ค่อนข้างสูงนะครับราคาดี นะครับวางแผนไว้ประมาณนี้ครับ เมษากับสีขายใช่ไหมครับ โอ้เกิดทุกหลุมครับ แตงโมก็เกิดดีครับ ตอนนี้ก็ปลูกแบบโสทิ้งไปก่อนครับ เดี๋ยวถ้า อัปเดตอาการมันเป็นยังไงนะครับในช่วงระยะที่เขาต้องการ ปุ๋ยหรืออะไรนะครับเราก็จะ ทำ คลิปมาให้ แฟนคลับนะครับให้พี่น้องได้ ชมได้ติดตามนะครับ ถือเป็นเรื่อง แปลกใหม่นะครับ ปลูกแบบ โสทิ้ง แต่ หวังผลนะครับ ไม่ได้ปลูกโสทิ้งอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ก็หวังผลอยู่นะครับ เพื่อเป็น แนวทางในการเรียนรู้นะครับการทำเกษตร แบบ Organic 100% อย่างที่ทางทอตะวันฟาร์มนะครับได้ นำเสนอใน ทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็ หวังว่าทุกคนนะครับจะ ชอบนะครับใน สิ่งที่เราได้นำเสนอไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาด สิ่ง แปลกๆใหม่ๆนะครับ ที่พวกเราจะมานำเสนอ แบบเกษตร อินทรีย์ 100% ครับไร้สารเคมีนะครับ ทุกอย่างต้องเป็น ของที่ดีมีประโยชน์คุณภาพนะครับ ส่งตรงถึง ผู้บริโภคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ